นครราชสีมาเพิ่นมีโครงการเป็นการรื้อถอนเสาไฟฟ้าพัฒนาเมืองโคราช
ค่ะ
เป็นตาสนใจนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาเพิ่นปล่อยขบวนรถรื้อถอนเสาไฟฟ้าถนนโพธิ์กลาง 65 ต้นครับ มุ่งพัฒนาเมืองโคราชสู่การเป็นโคราชมหานครไร้สายครับ ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาครับ นายประสิทธิ์ จันทร์ประสิทธิ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นประธานปล่อยขบวนรถรื้อถอนเสาไฟฟ้าถนนโพธิ์กลาง ตามโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 ครับ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมา เพิ่นกล่าวว่า ตลอดระยะเวลา 62 ปีของการดำเนินงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มุ่งพัฒนาระบบจำหน่ายไฟอย่างต่อเนื่องครับ จัดทำโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่ 1 ก่อสร้างปรับปรุงระบบไฟฟ้า พร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมในพื้นที่สี่เมืองประกอบไปด้วย เทศบาลเมืองนครเชียงใหม่ เทศบาลนครนครราชสีมา เมืองพัทยา และเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ
ค่ะ โดยพื้นที่ของนครราชสีมาได้ดำเนินการบนถนน 21 สาย ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ งบประมาณทั้งเบิด 2,433 ล้านบาทค่ะ
ครับ
โดยสิเริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2560 ที่ผ่านมา และก็สิ้นสุดปี 2564 ระยะเวลาทั้งเบิด 5 ปี เริ่มนำสายไฟลงดินค่ะ เมื่อเดือนกันยายน 2562 บนถนน 21 สาย ระยะทางกว่า 17 กิโลเมตร ปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน และการดำเนินการย้ายระบบจำหน่ายเหนือดินลงใต้ดิน เพื่อจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่
ครับ
ตั้งแต่บริเวณสำนักงานการไฟฟ้าจังหวัดนครราชสีมา จนถึงบริเวณหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังคงมีพื้นที่ที่รอดำเนินการรื้อถอนสายไฟฟ้าสายสื่อสาร ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนงานสุดท้าย โดยการรื้อถอนเสาไฟฟ้าในครั้งนี้ค่ะ ก็สิดำเนินการรื้อถอนเสา และก็สายไฟฟ้าบริเวณถนนโพธิ์กลาง จากห้าแยกหัวรถไฟถึงถนนราชดำเนิน ระยะทางประมาณ 2,000 เมตร รื้อทั้งเบิด 65 ต้นค่ะ
ครับ
การดำเนินการก่อสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน PEA ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา ร่วมแรงร่วมใจ เพื่อมุ่งสู่การเป็นโคราชมหานครไร้สายค่ะ
โอ้
จากนี้ก็สิมีบรรยากาศมีทิวทัศน์ของเมืองที่สวยงามบ่มีสายไฟพาดระยงระยางนะคะ
ครับ
จัดเก็บให้เรียบร้อยค่ะ